มันดังอีหลีได้โซนะ ก็เอาต้นคุ้มแล้วมันรวมจะหันบ่แน่น กวกควกอยู่ สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆพี่น้องจ้า ฝนตกหลัดเช้าพี่น้องเอ้ย จะปล่อยงัวแล้ว ซันดี้ ชันชัน
ทำแนวก็คือ
ฮะ
เราทำแนวก็คือ
แมวก็คั่วคั่วอยู่ในเฮือนพอออกบ่ได้ซื้อปลุกลูกสาวก็โอ้ย อันนั้น ลูกมาเบิ่งพระจันทร์สีเลือดพี่น้องเอ้ย
แต่เพื่อน
เที่ยงคืน ก็สีเลือดอลีพี่น้องฟังเบิ่งอีกมื้อแลงนี่ มื้อแลงสิลุกเบิ่งอีก แต่เอาลงเฟซแล้วพี่น้องพระจันทร์สีเลือดขอให้มีโชคมีลาภมีบุญวาสนาโชคเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดเนาะ การเงินเปิด ฝนฝนก็ตกลัดเช้าเมื่อวานนี่ใครอยู่ ตอนเฮาใส่บาตรมันบ่ตก มันตกตอนยายห่อข้าวเป้ย พี่น้องเอ้ย ใครอยู่ยังวะ
คือเก่า
ตอนตอนสิยายห่อข้าวแล้วมันก็หยุด มันตกตอนยาพ่อเทศ
แต่เก่าฝนตกตลอดเลย ปีนี้แล้ว ก็ตกอยู่แต่ว่ามันเมื่อบ่ได้ทัน
ไปหาเมียมาให้บักเถาเท่านั้นเลยพง เพอเวอร์อยู่บักใหญ่ เป็ดพี่น้องเอ้ย เป็ดผูบ่มีเมีย หน้าแดงปะปาบเนี่ย กี่เด้จะจอยเถาๆ เป็นกินอิ่ม เห็ดกินหยังหวะเช้านี่ฮะ ตอนเช้านี่ทำอะไรกิน อืม โอ้เจ๊ดำตากนางเข็มไว้พี่น้องเอ้ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศเด้อพี่น้อง เบิ่งต้นบักหุ่งมาใหญ่มีพี่น้อง แม่สว่า เป็นหมากแล้ว ผักอีตู่กินสามสี่หลังคาพี่น้องเอ้ย เริ่มอันนั้นเบิดละเริ่มเฒ่าเบิดละสิเก็บดอกไว้หว่านใหม่ อืม ตื่นมาและหิวข้าวโลดจักเป็นจั่งใดบุ กวดใบม่วงบ่แล้วซะ ฝนตกแล้วปบเข้าห่ม อ่าเที่ยงคืนกว่าเนาะเมื่อคืนนี่เนาะลงเบิ่งพระจันทร์สีเลือด แล้วก็บ่ายโมงกว่าหน่อยๆลุกไปเบิ่งแล้ว อ่าดำเข้าอีกสีเลือดเห็นน้อยหนึ่ง มันสิมีสองคืน คืนเมื่อคืนนี่กับมื้อแลงนี่แหละนี่ รอเบิ่ง
มันเป็นหยังวะ
คันว่ากบกินเดือนกะ มันบ่คือกบกินเดือนคือตะกี้คือข่อยเคยเห็นน่ะเฮ้ยกบกินเดือนมันสีดำเข้าดำเข้าอันนี้มันเป็นสีเลือด
เออมันสิมันเป็นหยัง
บ่รู้คือกัน เขาเว้าอยู่เด้หักหักเว้าบ่เป็นเขาเว้าออกมาอยู่ว่า
ตะเวนกับหน่วยโลกบ่
เออว่าตะเวนส่องบ่หรือจั่งใด กินมันหลายๆแหน่ ถือบ่ข้าวน่ะ ฮะ ถือก็ห่อเอามันมีหยังแหน่ก็ซื้อกินอยู่โรงเรียนนำ ห่อเอาใส่กระปุก มีหนึ่งเฮ็ดเขาเอามาขายให้ในวัดใหญ่ทอง ตัวใดวะยี่สิบห้าบาทเอ้ยสี่สิบห้าบาท อืม บ่แม่น เท่าไหร่วะ แม่นนั่นแหละสี่สิบสี่สิบบาทยี่สิบห้าพัน สี่สิบห้าบาท ก็กินแรงพี่น้องเอ้ย
ห้าบาทสามพันบ่แม่นบ่สี่พันบ่
เฮ็ดก่อ อันนี้ต้มปลาขอน้อยพี่น้องกินเช้า ต้มปลาขอน้อย กินเช้าฝนกระปุกเปกปุกเปกแท่แดดแดดได้พี่น้อง แดดแดดออกแล้ว เครื่องก็เต็มกระซ้ำอยู่บ้านเนี่ยอ้าว ป้าที่ผูมันลงผูฝนลงแล้วทางผู บักยุ้ยบักซันปืด สู้เลยเด้อ ขี้ต้ม
แนมหน้ากันอีกแล้วบ่ เฮ้ยเอา
เตรียมไปโรงเรียนพ้นผันหลัดทาง สิ้นหลอดที่ เฮ็ดหลอดไว้เมื่อหั่นแหละพี่น้องจงไว้ให้เพิ่นยอมไว้ให้เพิ่น บ่มีแนวกินแม่เฮ็ดกินบ่ทันยามเช้าแล้วก็เฮ็ดให้ สบายดีท่านผู้ชม มาล้างหน้าคือเก่าพี่น้องก็เตรียมกินข้าวคือเก่า คือเดิม <laughs> เป่าส่งกูก็ขาด แดดหักมืดถึงผ้านะพี่น้องมึงนะพวก มืดอ้อมที่หักแดด กบสิกินเดือนกลางเว้นบ่ กันยาแล้วก็ตุลาได้เลย
ล่าแล้วก็พฤษภา
แม่นสิบ่ แม่นบ่ อื้อหือหอมจัง อู้ ต้มปลาคอ ใส่หัวข่าหัวชิงไข่ใบมะกรูด อีเบิ้ล กินข้าวกับหยัง
กินไหมนี่นี่ นะ
กินหยัง
มักถั่วดินนะ
กินข้าวกับต้มข้าวเปียก <laughs> มันหมายความว่าใดวะ
ฮุบเอาแม่ ฮุบใส่ถุงยางสู่หมูกินไป
บ่อยาก กินข้าวกับต้มข้าวเปียก
ถุงก็คืออัน ถุงเชือกเชือกนั่นนะ
ฉันเปิดคลิปอยู่นะ
Good morning ลงเลี้ยงงัว
ต้มปลาค่อน้อยพี่น้อง
อ้าวแมวมากัด ตายอันนี้ก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฮัก อ่ะต้มเปื่อยโพดฮักครึ่ง
แมวเลย แมวหรือหมาอะไร
บ่เปื่อยก็บ่กินเนาะ ต้องให้มันเปื่อยๆสุกๆไหนซิมก่อน จางเลย โอ้ ใส่บักขามบักหลายยังบ่สม
ว่าให้เจ็บท้อง
จะลุกเข้าห้องน้ำบ่
อืม
ลุกเฮิงไปได้ เที่ยงคืนเลยเนาะ
อืม
ไว้แท็กลุกเข้าห้องน้ำเที่ยงคืนพี่น้อง มันก็มาปลุกเฮาลุกเบิ่งพระจันทร์สีเลือด เที่ยงคืนกว่า มันมันเริ่มแต่ตอนใดเนาะ คอยตักเบิดเลยได้ บ่ได้ต้มหลายแต่มันมีแต่ตัวน้อยๆ ต้มปลา ต้มปลาค่อน้อย เจตวนอาม่าแหน่กับอัน ป้าเจตวนเอาให้มื้อนั้นเฮาก็ค้างไว้พี่น้องจ้า บ่ต้องซอยบิดลงเลย นี่พี่น้องจ้ามามาต้มปลาค่อน้อยปลาดุกมันเหงามันตายพี่น้องตัวหนึ่งก็เลยมาต้มใส่กันเลยซะ อืมอุ่นแล้วมามาท่านผู้ชม กินข้าวเช้าด้วยกัน อย่ามาซีนะ บ่ได้อุ่นนะคะ หนึ่งเห็ดนะ
มาเด้อพี่น้อง อาหารเช้า หนึ่งเฮ็ด ต้มปลา ต้มหน่อไม้
อืมอืมลวกปาก
เอาเอา
บ่อยากสมเนาะเฮ้ย ต้องเปรี้ยวๆมันถึงอร่อย
น่า ปัญญายังไง อยากกินปลา มื้อนี้พ้อกันอยู่พี่ปราสาทเด้อพี่น้อง
แมวเบิ้ง
เลี้ยงงัวคือเก่า เด็กน้อยเข้าโรงเรียน
จะกินหนึ่งเฮ็ดนี่เจ๊สอง
อืม
ปะก้อยแม่แจ่พงเขาจะกินนะ
อืม กินข้าวตู้เด้อแจ่วเด้อ
บ่ได้ใส่พริกผงหลาย เช้าก็ห่อข้าวไป เนื้อแดดเดียวที่เฮ็ดไว้นะพี่น้อง พอมันเฮ็ดไว้
อืม
มันแห้งแล้วก็เก็บเข้าตู้เย็น
ต้มมันฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนๆ สุดยอดอาหาร
อยากไปหาเฮ็ดหากบ่มีหมู่เด้อยากไป แต่ไกลพุ่นอยู่แถวไกลบ่มี
ขอท้อเท่าไหร่ไปเป็นเยอะ
ยามแมนทางบอกเขาบอกมีไปเขาเจ้าขี่รถใหญ่ไป <coughs> ถ้าเขาบ่จักโคกไปวีลงถีบตาย
บ่ช่วย
มันจะเจน่ะแดงหัวจัก
บ่ชวนเขาซาซีมาลัด
ทีแห่งเจ๊กบ่จักโคก บ่จัก
ชัวแม่เอิ้น
แม่เอิ้นก็บ่จักเคยโคกอยู่ห้วยแดงพู้มีแต่บักไข่หู้ กับเจน่ะแดงจ้ะเฮา กับ อีไข่นี่ก็ฮู้ ไปพอดีลงป่าผ่าไผ่มง ทั้งเจ้านี่บ่ทันเขาดอกดอนน้อยๆเขาไปเอาหมดล่ะ
แนมไปเห็นคนลงไปละ
คนลงล่ะ <laughs> บ่เลยลองโทรชวนเจน่ะแดงละ เดี๋ยวสิโทรชวนก่อนให้เธอพาไปไปจอดไปจอดหรือว่าอยู่เที่ยงอีเกี้ยง เที่ยงกันบ้านนาว่า แต่ก็ย่างลงขึ้นทำผัก
สาวนอมก็มี
ไปจอดไว้เที่ยง <coughs> น้องสาวเจน่ะแดง
ถ้าจอยแล้วบ่จักบ่
จังละ เราสิรู้จักคันจะจอย
เอาเฮ็ดงานบ่
จักเขาไปเฮ็ดงานใช่มันนะ
แล้วแล้วบ่นั่น
ยังแล้ว
เนาะ
อืมเขาเริ่มเห็นแล้วมันหนึ่งคำหนึ่ง
เฮ็ดงาน
สิเลือกจังไง ที่หล่อบ่ห้องอ่ะ
อืม
อืม สดห่อนๆสดแซ่บพี่น้องเอ้ยหัวข่ากะ โอ้ อืม หัวข่าอ่อนๆ
ไปเอาแบบมาเข้าเบิ่ง
หึ
แบบเขา เขาอยากได้แบบนี้เขาก็ฮู้
เอาไปเลยบ่เนี่ย
เนาะก็ไปแล้วก็สิสั่งเนาะ
ข่อยบ่ต้องล้างหน้าวะไปเลยเนาะมาจังอ่ะ ที่เตรียมไปสั่งเสาพี่น้อง แต่ว่าจักเงินสิพอหรือบ่เนาะ เงินบ่พอเลยยืมเงินร่วมน้ำพอดีแท็กใส่ เงินเหลือเจ็ดพันกว่าบาท มื้อนั้นนะพี่น้อง นายที่หาใหญ่โพดขอบอกอ้าว
อืม
ใหญ่โพด
นี่แหละแล้ว เจ้าเชิญนั่น เขาสิเฮ็ดให้ได้บ่หน้าสิบสาม หน้าสิบสามหน้าสิบสองนี่บ่เอา
อ๋อสองหน่อยโพด
ขอบคุณคุณป้าอีกครั้งเด้อ ที่ต้อง ซื้อเสาให้ หลานเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อแม่ป้าเด้อ ให้ร่ำให้รวยกิจการงานรุ่งเรือง ดีใจกับความฝันเป็นจริง
มาเฮาก็จะเอา เฮือนออกจากหน้าบ้านนะเอาเถียงออกจากหน้าบ้าน
แม่นบ่จักน้ำขี้สีพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่ เฮาเอาไปเฮ็ดอาหารยังว่าน้ำขี้สีกน้ำเฮาล้างหน้าล้างนี่มันก็ไหลลงให้หน้าเป็นฝุ่นพี่น้องจ๋า ขอบคุณที่มาทำความฝันให้เป็นจริงเนาะ ดีใจได้นี่นะ ดีใจได้เนี่ยดีใจแห้ง <laughs> ดีใจจนว่าบ่ออก ขอบคุณขอบคุณ ผู้เบิ่งผู้ชม ผู้คอย support ตลอดมา กราบขอบพระคุณหลายๆ
อืม อืมหัวไก่มาก
เอาเอา ไล่เขาในล่ะอื
หัวไก่มันเขาเรื่อง
เขาเฮียนเลยบ่แบกครับ เธอไปเห็ดขาดหักจะไปบ้าน มาซื้อนะเนาะ <laughs> เห็ดขาดกวดหยาหัก
อืม
เรือหลังบอกเกี่ยง
อืม
ยังแง่แง่ เขาตู้เย็นมาเนาะ พ่อบ้านที่มาท่าที่อีกว่ามันเนี่ยบ่มีหยังสู่พ่อบ้านกินนะ เตรียมสิไปสั่งเสาพี่น้องกินเขาแล้วกลับไปเนาะ ปิดบ้านไว้ปิดหัวไว้ นี่แหละเสากับบอกไกลหรอก ในบ้านบักเสานี่ หรือว่าสิไปชุนบ่เฮ้ย มันไกลเนาะ
แล้ว